วันนี้ดิฉันมีข่าวใหญ่ข่าวที่ต้องบอกว่าสุดช็อกมาแจ้งให้ทราบค่ะเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีของชาวราศีกุมเลยทีเดียวค่ะใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตมันติดติดขัดขัดทำอะไรก็เหมือนมีอะไรมาขวางกั้นทำดีก็ไม่ค่อยได้ดีฟังทางนี้ให้ดีๆนะคะเพราะบัดนี้ฟ้าได้เปิดทางแล้วค่ะ บุญเก่าที่คุณเคยสร้างกรรมดีที่คุณเคยทำกำลังจะกลับมาส่งผลแบบทบต้นทบดอกชนิดที่ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาทั่วไปนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มุ่งเน้นไปในทิศทางเดียวแบบเต็มกำลังนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภและการเงินที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้จัดสรรและนำทางมาให้ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณฟังไม่ผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาหรือเทวดาประจำตัวของท่านกำลังจะประทานพรครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการถูกหวยรวยเงินเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกระเป๋าสตางค์ของท่านไว้ให้ดีๆเลยนะคะเพราะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดคิดคาดฝัน มันไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆนะคะแต่เป็นเงินก้อนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเงินแสน 100,000 บาทหรืออาจจะทะลุไปถึงเงินล้าน 1 ล้านบาทมันคือโชคที่หล่นทับลงมาแบบจังๆการเสี่ยงโชคที่อาจจะไม่เคยถูกเลยกลับกลายเป็นรางวัลใหญ่แบบที่ไม่เคยจินตนาการมาก่อนโอกาสทางการเงินต่างๆจะวิ่งเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางชนิดที่ว่าตั้งตัวแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ เคล็ดลับสำคัญในช่วงนี้คือให้หมั่นทำบุญสวดมนต์หรือหาโอกาสไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเป็นการเฉพาะเจาะจงนะคะบอกกล่าวท่านไปเลยค่ะว่าลูกช้างพร้อมแล้วที่จะรับโชคใหญ่ครั้งนี้ขอให้ท่านเมตตาเปิดทางให้ด้วยเถิด และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันในรายละเอียดว่าดาวดวงไหนจะส่งผลให้คุณปังและควรจะเสริมดวงอย่างไรให้รับทรัพย์ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุดดิฉันขอพลังใจจากทุกท่านเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อพลังงานดีๆนี้ก่อนนะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่านี่แหละคือดวงของเราช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานบวกค่ะจากนั้นกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันข่าวดีนี้ให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมคนอื่นๆให้พวกเขามีความหวังและกำลังใจไปด้วยกันนะคะ และที่สำคัญที่สุด สำหรับใครที่ยังเป็นผู้ชมหน้าใหม่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามช่องของเราไว้เลยค่ะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคำทำนายแม่นๆแบบเจาะลึกที่กำลังจะมาถึงค่ะ สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนทีมงานของเราเป็นพิเศษอยากจะส่งกำลังใจให้เรามีแรงสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปนี้เพื่อมอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราได้เลยนะคะทุกการสนับสนุนของท่านคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราจริงๆค่ะ เอาล่ะค่ะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วเปิดใจให้กว้างเตรียมสมุดปากกามาจดเคล็ดลับกันได้เลยเรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาที่เปลี่ยนไปของชาวราศีกุมจะนำพาความโชคดีอะไรมาให้คุณบ้างไปฟังกันเลยค่ะ 1. ด้านการเงิน มาเริ่มกันที่เรื่องสำคัญที่สุดที่หลายท่านกังวลใจนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงเวลานี้ดิฉันต้องขอบอกเลยว่าดาวการเงินของคุณกำลังโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งและโดดเด่นอย่างมากหรือที่ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตรธิบดีในเรือนการเงินซึ่งหมายถึงความมั่นคงและความมั่งคั่งค่ะ ตามหลักการของท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ท่านมักจะกล่าวว่าเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินเข้มแข็งนั่นคือสัญญาณว่าบุญเก่ากำลังหนุนนำเงินที่เคยติดขัดเงินที่รอคอยหรือเงินที่คิดว่าอาจจะไม่ได้คืนมีเกณฑ์ที่จะไหลกลับเข้ามาสู่บัญชีของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ปัญหาหนี้สินที่เคยกังวลใจจะเริ่มคลี่คลายมีทางออกมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือมีช่องทางให้คุณสามารถปลดเปลื้องภาระนั้นได้สำเร็จค่ะ ในขณะเดียวกันในมุมมองของหมอช้างทศพรศรีตุลาท่านจะเน้นย้ำไปที่ช่องทางการเงินใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากโลกออนไลน์เทคโนโลยีหรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศชาวราศีกุมนั้นเป็นราศีของนักคิดนักนวัตกรรมอยู่แล้วจังหวะนี้จึงเป็นโอกาสทองที่คุณจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำไม่ว่าจะเป็นการรับงานเสริมผ่านช่องทางออนไลน์การค้าขายสินค้าดิจิทัลหรือแม้กระทั่งการลงทุนในสินทรัพย์สมัยใหม่หากศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีก็มีโอกาสที่จะงอกเงยอย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นดิฉันขอสรุปและฟันธงในด้านการเงินเลยนะคะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการโกยทรัพย์และปลดหนี้สภาพคล่องจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขอเพียงแค่คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาและบริหารจัดการเงินที่ได้มาอย่างมีสติหมั่นทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน และแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญเพื่อต่อยอดบุญบารมีทางการเงินรับรองว่าสถานะทางการเงินของคุณจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีมั่นคงและมั่งคั่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 2. ด้านการงาน เมื่อการเงินดีแล้วแน่นอนว่าต้องส่งผลมาจากการงานที่ดีด้วยเช่นกันค่ะในด้านการงานของชาวราศีกุมนั้นเรียกได้ว่ามรสุมได้ผ่านพ้นไปแล้วอย่างแท้จริงดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีกุมและเป็นดาวแห่งการงานและความรับผิดชอบได้โคจรพ้นจากมุมอับหรือมุมที่จะสร้างปัญหาแล้วตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดทางให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ค่ะ ในมุมมองของท่านอาจารย์ลักษณ์ท่านจะชี้ชัดไปที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือเจ้านายเมตตาเอ็นดูค่าที่ผ่านมาใครที่รู้สึกว่าทำงานหนักแต่ไม่มีใครเห็นทำดีเสมอตัวตอนนี้แสงสปอตไลท์กำลังจะส่องมาที่คุณแล้วผลงานที่เคยทำไว้จะถูกนำกลับมาปัดฝุ่นและได้รับคำชื่นชมโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่เคยรอคอยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมขอเพียงคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนและรักษาผลงานให้ดีอย่างสม่ำเสมอผู้ใหญ่จะมองเห็นและพร้อมที่จะผลักดันคุณให้ก้าวหน้าไปสู่จุดที่สูงขึ้นค่ะ ส่วนในมุมมองของหมอช้างท่านจะให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ถ้าชาวราศีกุมคนไหนที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนสายงานหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆจังหวะนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีขึ้นเพื่อนร่วมงานที่คอยสนับสนุนหรือผลตอบแทนที่สูงขึ้นกว่าเดิมหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังลังเลใจอยู่ดิฉันขอแนะนำให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจากคอมฟอร์ตโซนค่ะเพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมให้การเปลี่ยนแปลงของคุณประสบความ สำเร็จอย่างงดงาม ดังนั้นคำแนะนำในด้านการงานสำหรับชาวราศีกุมก็คืออย่าหยุดนิ่งข้าจงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือภาษาจะยิ่งส่งเสริมดวงชะตาให้โดดเด่นขึ้นไปอีก กล้านำเสนอความคิดกล้าที่จะรับผิดชอบงานใหญ่และที่สำคัญคือรักษาความสัมพันธ์อันดีกับผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานเอาไว้แล้วความสำเร็จและความก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ท่านปรารถนาจะปรากฏขึ้นเป็นรูปธรรมในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะ 3. ด้านโชคลาภ มาถึงหัวข้อที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะนั่นก็คือด้านโชคลาภค่ะต้องบอกเลยว่าดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าแห่งโชคลาภและการเสี่ยงโชคนั้นกำลังโคจรมามอบโชคใหญ่ให้กับชาวราศีกุมแบบจัดเต็มราหูในทางโหราศาสตร์นั้นหมายถึงสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหรือลาภลอย ค่ะ ตามหลักของท่านอาจารย์ลักษณ์การที่ราหูจะให้คุณได้อย่างเต็มที่นั้นมักจะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีเก่าถ้าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากความฝันไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นพระเห็นเทวดาหรือฝันเห็นตัวเลขต่างๆขอให้ตื่นมาแล้วลองจดจำและนำไปตีความดูนะคะนอกจากนี้โชคยังอาจมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาหรือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านการหมั่นสวดมนต์ขอพรหรือการนำของไปถวายตามความเชื่อจะเป็นการเปิดทางให้ท่านรับโชคได้ง่ายขึ้นค่ะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเลขทะเบียนรถที่ไปวัด เลขจาก CMC หรือแม้แต่อายุของพระเกศอาจารย์ที่คุณนับถือล้วนเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภได้ทั้งสิ้นค่ะ ในทางกลับกันหมอช้างมักจะแนะนำให้มองหาโชคลาภจากการเดินทางและสิ่งรอบตัวถ้าการเดินทางไกลไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือการเดินทางไปทำบุญในถิ่นทุรกันดารอาจนำพาโชคลาภมาให้คุณได้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเช่นเลขตั๋วเครื่องบินเลขห้องพักในโรงแรมหรือเลขทะเบียนรถที่ใช้เดินทางล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นนอกจากนี้โชคลาภยังอาจมาจากคนใกล้ชิดเช่นอายุของบุตรหลานหรือบ้านเลขที่ของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่เรามักจะมองข้ามไปค่ะการลองนำตัวเลขใกล้ตัวเหล่านี้มาเสี่ยงโชคดูบ้างก็อาจจะกลายเป็นโชคใหญ่ได้เช่น กัน ดังนั้นสำหรับเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุมดิฉันขอสรุปว่าประตูแห่งโชคได้เปิดออกแล้วค่ะสิ่งสำคัญคือการหมั่นสร้างบุญกุศลโดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเช่นการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายหลอดไฟหรือการบริจาคค่าไฟให้วัดหรือโรงพยาบาลจะยิ่งเป็นการเสริมดวงราหูให้มีพลังมากขึ้นและเมื่อมีลางสังหรณ์หรือรู้สึกถูกชะตากับตัวเลขใดเป็นพิเศษขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังจะมอบโชคก้อนใหญ่ให้กับคุณค่ะ 4. ด้านความรัก สำหรับด้านความรักของชาวราศีกุมต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสมหวังอย่างแท้จริงค่ะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งคุณธรรมและความดีงามกำลังส่งผลดีต่อเรื่องความสัมพันธ์ทำให้ทุกอย่างราบรื่นและลงตัวมากขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดท่านอาจารย์ลักษณ์มักจะทำนายว่านี่คือจังหวะของการพบเจอคู่บุญบารมีค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ดีมีศีลธรรมมีความเป็นผู้ใหญ่และพร้อมที่จะเข้ามาเป็นคู่คิดและเป็นที่พึ่งพิงให้กับคุณการเจอกันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อาจเป็นเพราะบุญกรรมที่เคยทำร่วมกันมาได้จัดสรรให้มาพบเจอกันในเวลาที่เหมาะสมคนที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มาจากแวดวงการงานการเดินทางไกลหรืออาจจะพบเจอกันผ่านการแนะนำของ ผู้ใหญ่ขอให้คุณเปิดใจและให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้คนใหม่ๆนะคะเพราะนี่อาจเป็นรักแท้ที่คุณรัก คอยมาทั้งชีวิตค่ะ ส่วนในมุมมองของหมอช้างท่านจะเน้นย้ำไปที่การพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันที่เคยมีมาก่อนหน้านี้จะคลี่คลายลงไปคุณและคนรักจะหันหน้ามาพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจและเห็นใจกันมากกว่าเดิมเป็นช่วงเวลาที่ดีอย่างยิ่งในการที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานการซื้อบ้านหรือการมีบุตรความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นและมั่นคงแข็งแรงอีกครั้งเคล็ดลับเสริมดวงคือการชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆโดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา หรือการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสจะยิ่งเสริมสร้างบารมีคู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นในภาพรวมของความรักไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่นี่คือช่วงเวลาทองของคุณค่ะสำหรับคนโสดจงกล้าที่จะเปิดใจและมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังส่วนคนมีคู่จงใช้เวลานี้ในการกระชับความสัมพันธ์และสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตความรักที่ดีจะเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ชีวิตด้านอื่นๆของคุณประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ มาถึงชาวราศีกุมที่เป็นเจ้าของกิจการนักลงทุนหรือผู้ที่กำลังคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะคะดิฉันขอบอกข่าวดีว่านี่คือจังหวะฟ้าเปิดสำหรับคุณอย่างแท้จริงค่ะการโคจรของดาวพฤหัสบดีและดาวราหูในตำแหน่งที่ส่งเสริมการจะทำให้การทำธุรกิจของคุณเติบโตและขยายตัวได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ ตามหลักการของท่านอาจารย์ลักษณ์ท่านจะฟันธงเลยว่าจักรวาลกำลังจัดสรรความสำเร็จมาให้ค่าธุรกิจที่คุณทำอยู่จะเริ่มเห็นผลกำไรเป็นกอบเป็นกำออเดอร์จะเข้ามาจากทุกที่ทุกทางลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำลูกค้าใหม่ก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายปัญหาอุปสรรคที่เคยติดขัดเรื่องเงินทุนหมุนเวียนหรือการหา connection จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่คาดคิดเหมือนมีพลังงานบางอย่างคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังหากคุณกำลังคิดจะขยายสาขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หรือร่วมทุนกับ partner ขอให้ลุยได้เลยค่ะเพราะดวงดาวกำลังส่งเสริม ให้คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ค่ะ ขณะที่หมอช้างจะให้คำแนะนำที่เจาะจงไปที่ประเภทของธุรกิจที่จะรุ่งเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกุมค่ะด้วยอิทธิพลของดาวราหูธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นวัตกรรมเทคโนโลยีการสื่อสารการตลาดดิจิทัลหรือธุรกิจนำเข้าส่งออกที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จอย่างสูงนอกจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อของมงคลหรือสายมูตลูก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะสิ่งสำคัญคือการปรับตัวให้ทันโลกอยู่เสมอการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในธุรกิจจะยิ่งทำให้คุณทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายก้าวการสร้างแบรนด์ให้มีความโดดเด่นและ แตกต่างคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ ดังนั้นสำหรับนักธุรกิจชาวราศีกุมดิฉันขอแนะนำให้คุณกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงทุนคนี้ไม่ใช่เวลาที่จะลังเลหรือกลัวความเสี่ยงที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคุณคือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดในตอนนี้จงใช้มันให้เต็มที่แล้วคุณจะสามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจของคุณให้เติบใหญ่และมั่นคงได้อย่างที่ตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ 6. ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน และนี่คือไฮไลท์ที่ดิฉันอยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกุมทุกคนค่ะนั่นคือโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านดิฉันไม่ได้พูดเกินจริงนะคะแต่จากตำแหน่งของดาวราหูที่โคจรมาทับดวงชะตาในมุมที่ให้คุณสูงสุดในรอบหลายปี มันคือสัญญาณที่ชัดเจนของโชคใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ค่ะ ท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มักจะกล่าวเสมอว่าโชคระดับเงินล้านนั้นไม่ได้มาจากความบังเอิญแต่มาจากบุญถึงและวาระถึงข้าชาวราศีกุมที่หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดโดยเฉพาะผู้ที่เคยทำบุญใหญ่เช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือบริจาคเงินช่วยชีวิตคนและสัตว์ถึงเวลาแล้วที่ผลบุญเหล่านั้นจะกลับมาตอบแทนคุณในรูปแบบของทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดฝันดิฉันขอฟันธงเลยว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลข้างเคียงที่มีมูลค่าหลักแสนหลักล้านบาท ลางสังหรณ์ในช่วงนี้จะแม่นยำเป็นพิเศษ ตัวเลขที่แวบเข้ามาในหัวหรือตัวเลขจากความฝันที่ชัดเจนมากๆอย่าได้มองข้ามเป็นอันขาดเพราะนั่นคือรหัสสวรรค์ที่ส่งมาให้คุณโดยเฉพาะค่ะ ในมุมมองของหมอช้างท่านจะให้เคล็ดลับในการเปิดรับโชคค่าการเปลี่ยนวิธีการซื้อหวยของคุณอาจช่วยได้เช่นลองซื้อจากแผงที่ไม่เคยซื้อมาก่อนลองซื้อในจังหวัดที่คุณเดินทางไปทำบุญหรือให้คนอื่นที่มีดวงส่งเสริมมาหยิบให้เช่นเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุที่มีเมตตาตัวเลขที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองโดยตรงเช่นบ้านเลขที่ทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์หรือเลขอายุของคุณเองเพราะราหูมักจะให้โชคจากสิ่งใกล้ตัวที่เรานึกไม่ถึงค่าการทำบุญกับพระราหูโดยตรงเช่นการไหว้ด้วยของดำ8อย่างหรือการทำบุญกับ โรงพยาบาลก็เป็นการกระตุ้นพลังแห่งโชคลาภให้ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวจากการเสี่ยงโชคสูงมากในช่วงนี้ขอให้ท่านเตรียมตัวให้พร้อมเปิดใจให้กว้างและเมื่อได้รับโชคก้อนใหญ่นั้นมาแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอดบุญทันทีเพื่อรักษาโชคลาภนั้นไว้กับตัวและสร้างบารมีต่อไปในอนาคตค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ 7. ด้านชีวิต เมื่อเรามองภาพรวมของชีวิตชาวราศีกุมในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่อย่างแท้จริงแค่ดาวเสาร์ที่เคยสร้างความกดดันและความเหนื่อยยากได้ย้ายออกไปแล้วและการเข้ามาของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดก็เปรียบเสมือนการได้รับพรจากสวรรค์ทำให้ชีวิตของคุณที่เคยติดขัดจะกลับมาโลดแล่นและราบรื่นอีกครั้ง ในมุมมองของท่านอาจารย์ลักษณ์ท่านจะบอกว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการปลดล็อกค่าสิ่งที่เคยเป็นปัญหาคาราคาซังไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความเรื่องสุขภาพหรือเรื่องความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณจะรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกมีพลังกายพลังใจที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆมากขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ได้ทำในสิ่งที่รักและมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอุปสรรคต่างๆที่เคยขวางกั้นจะกลายเป็นเพียงบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ส่วนหมอช้างจะมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการดูแลสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการหันมาออกกำลังกายหรือทานอาหารเพื่อสุขภาพจะส่งผลดีอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังเป็นจังหวะที่ดีในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือจัดฮวงจุ้ยบ้านใหม่เพื่อเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างทำให้ชีวิตโดยรวมมีความสุขและความสมดุลมากขึ้น โดยสรุปแล้วชีวิตของชาวราศีกุมกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านค่ะขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ในการวางแผนชีวิตในระยะยาวตั้งเป้าหมายใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของตัวเองและที่สำคัญคือการรักษาความดีและหมั่นสร้างบุญกุศลต่อไป เพราะเมื่อพื้นฐานชีวิตดีแล้วความสำเร็จในด้านอื่นๆก็จะตามมาอย่างง่ายดายค่ะนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งความดีและความพยายามที่ทำมาทั้งหมดค่ะ 8. ด้านการเสี่ยงโชคชะตา สุดท้ายนี้เรามาพูดถึงด้านการเสี่ยงโชคชะตาค่ะคำว่าเสี่ยงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การซื้อหวยหรือการพนันเพียงอย่างเดียวนะคะแต่หมายถึงการกล้าที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตซึ่งชาวราศีกุมกำลังมีดวงดาวที่ส่งเสริมในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ ท่านอาจารย์ลักษณ์มักจะเน้นย้ำว่าเมื่อดาวราหูโคจรมาให้คุณเช่นนี้มันคือการส่งเสริมให้คุณกล้าได้กล้าเสียค่าสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ของคุณจะเฉียบคมเป็นพิเศษหากมีโอกาสสำคัญเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่ดูมีความเสี่ยงสูงโอกาสในการย้ายไปทำงานต่างประเทศหรือการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตครั้งใหญ่หากใจของคุณบอกว่าใช่และคุณได้ไตร่ตรองมาอย่างรอบคอบแล้วระดับหนึ่งดิฉันขอแนะนำให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วลุยไปข้างหน้าเลยค่ะเพราะดวงชะตากำลังเปิดทางให้การตัดสินใน จะที่ท้าทายของคุณในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายค่ะ ในมุมมองของหมอช้างท่านจะให้คำแนะนำว่าการเสี่ยงโชคชะตาที่ดีต้องมาพร้อมกับการเตรียมความพร้อมถ้าชาวราศีกุมเป็นนักคิดนักวางแผนอยู่แล้ว ดังนั้นก่อนที่คุณจะเทหมดหน้าตักไปกับการตัดสินใจครั้งสำคัญขอให้คุณใช้สติปัญญาในการศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ปรึกษาผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์และวางแผนสำรองเอาไว้เสมอการเสี่ยงโชคในครั้งนี้จึงไม่ใช่การเสี่ยงแบบมืดบอดแต่เป็นการเสี่ยงบนพื้นฐานของข้อมูลและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองซึ่งดาวพฤหัสบดีที่ให้คุณอยู่จะช่วยเสริมให้การตัดสินใจของคุณนั้นถูกต้องและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นดิฉันขอสรุปในหัวข้อนี้ว่าชาวราศีกุมอยู่ในช่วงที่ดวงแข็งและพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายครั้งใหญ่แค่อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆอย่ากลัวที่จะเสี่ยงเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเพราะนี่คือจังหวะที่โชคชะตาเข้าข้างคุณมากที่สุดการตัดสินใจของคุณในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนค่ะขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะเดิมพันกับโชคชะตาของตัวเองค่ะ ท้ายคลิปนี้ขอให้พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และเส้นทางแห่งอิสระของจักรวาลโอบล้อมชาวราศีกุมทุกท่านให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จการงานขอให้ก้าวหน้าอย่างราบรื่นได้รับโอกาสสำคัญที่ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพเต็มที่มีผู้ใหญ่และคนรอบข้างคอยสนับสนุนเปิดประตูสู่ความเจริญรุ่งเรืองการเงินขอให้มั่นคงมั่งคั่งเงินทองไหลมาไม่ขาดมือมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายทางพร้อมโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างต่อเนื่องสุขภาพขอให้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจมีพลังและความสดใสพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ความรักขอให้เต อมไปด้วยความเข้าใจและความผูกพันที่ยั่งยืนและขอให้ทุกความฝันของคุณค่อยๆกลายเป็นจริงเหมือนดวงดาวที่คอยส่องแสงนำทางสู่อนาคตอันงดงาม จากนี้ไปทุกก้าวของราศีกุมจะเต็มไปด้วยความสุขความสมหวังและโชคดีแบบไม่สิ้นสุดค่ะ